สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ กรี๊ดไมค์ พิรัชต์ลุคนี้ดาเมจแรงมาก หล่อแบบพระเอกจีน โอ้โห พ่อจ๋าหล่อไม่เผื่อใคร ก่อนเคยเป็นนักร้องดูโอชื่อดัง แต่ตอนนี้เป็นนักแสดงโกอินเตอร์ระดับฮอลลีวูดไปแล้วจ้าสำหรับไมค์ พิรัชต์ นิติไพศาลกุล หากใครได้ติดตามเขาจะเห็นความสามารถหลากหลาย ทั้งร้องเต้นและการแสดง ผ่านจอแก้วแล้ว เราก็จะได้ติดตามเขาได้จากโซเชียลต่างๆ เช่น Instagram @mikeangelo อีกด้วย อย่างล่าสุดหนุ่มไมค์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ตกเทรนด์ลุกขึ้นมาเล่นแอปเปลี่ยนหน้าคอสเพลย์ที่กำลังฮิตในขณะนี้ โดยมาในลุคจีนระบุแคปชั่น What do you guys think about this look บอกเลยค่ะว่านาทีนี้ใครเห็นก็ต้องหลงรักหนุ่มไมค์ในเวอร์ชั่นจีนไปเลยทีเดียว จะหล่อเหลาเอาเรื่องขนาดไหนไปรับชมกันเลยจ้า ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ